ชมนะครับมาบ้านอาจารย์เวียงนะครับคุณผู้ชม ตามถึงที่ตามไปนาไม่พอตามมาบ้านอีก โอ้ อะไรเนี่ยอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่สมบูรณ์
อาจารย์จะฝากหอมไปกินค่ะ
โอ้ นี่คุณแม่สมบูรณ์กับอาจารย์เวียงนี่ โอ้ย
จะให้หอมแดงไปกินปลูก
ผมก็ ทำแบบนี้เหรอแม่
จ้าไอ้อันนี้เขาเรียกหอมพันธุ์นะคะ
ฮะหอมพันธุ์
หอมหอมพันธุ์อันนี้เราจะปลูกอีกเดือนตุลาหัวหัวสวยมาก้
อืม โอ เป็นหอมพันธุ์ตัวนี่
จ้า หอมพันธุ์ค่ะ
อืมโอ้พอดีเราเอาไปปลูกไว้ด้วยอ๋อ
หอมเต่า ปลูกได้ปลูกตาตาปลูกก็เป็นลงเดือนตุลาพร้อมกับอาจารย์จะลงนั่นแหละ
ทำไมว่าต้องปลูกปลูกเดือนตุลา
ถ้าปลูกช่วงนี้ไม่ขึ้นแต่มันเพิ่งถอนออกมาเฟสได้ประมาณสอง
โอ้
หัว
เดือน
นี่ครับอาจารย์อาจารย์เวียงเขาเราอาจารย์
สวยด้วย
สวยมากเลย
ปลูกเดือนไหนนะอาจารย์เวลาปลูก
นะ
ปลูกแล้วปลูกปลูกเดือนไหนครับเนี่ย
ปลูก
ตุลาจ้ะ
ตราหัวใหญ่ด้วยนะเวลาช่วงนั้น
ช่วงนั้น
ตุลาอันนี้อันนี้คือหัวเล็กหรือหัวใหญ่มัน
อันอันนี้ช่วงนี้หัวเล็กค่ะ
ช่วงหัวเล็ก
ทำหมดแล้ว
จ้ะช่วงนี้เขาเรียกหอมเตา
หอมตา
หอมตา
หอมเตาเราจะลงอีกทีเดือนตุลาทีนี้จะเป็นหอมใหญ่ขนาดเท่าเท่านี้เลย
เท่านี้เลยอันนี้คือหัวเล็ก
อันนี้คือหัวเล็กช่วงเขากำลังอันนี้พันไว้นะคะ
อันนี้คือพันธุ์ใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะเป็นหอมพัน
ครับ
โอ้หอมพันธุ์
จ้ะจะจะฝากอีกทีไปกิน
เอาไปปลูกได้เลยช่วงนั้นปลูกห่างๆหน่อยได้คืบหนึ่งเลย
ปลูกปลูก
คืบหนึ่งหรอ
ปลูกปลูกเท่านี้เลยค่ะ
ครับปลูกห่างหัวมันจะใหญ่ไง
ปลูกห่างๆเท่านี้เลย
ครับ คืบหนึ่ง
อ่า
ค่ะคืบคืบหนึ่งเลยค่ะ
เออคืบหนึ่ง
แล้ว
ตามนี้หัวตามนี้หัวเลย
แล้ววิธีใส่ปุ๋ยใส่อะไรนี่
ใส่ปุ๋ยก็ปุ๋ยตากระต่ายละแบ่ง
ปุ๋ยยากระต่าย
โอ้ตาอ๋อสิบห้าสิบห้า
สูตรเสมอ ครับสิบห้าสิบห้า
แล้วก็ขี้วัวเราเนี่ยทั่วไป
ครับ
ต้องพูนดินไหมต้อง
ต้อง
ยกร่อง
ไม่ไม่ไม่ยกค่ะปลูกนั้นนั้นทำดินเสมอเลยค่ะดิน
อ๋อ
ทำเสมอเลย
ดินกวนไปเลย
ครับ
ดินโดนเลย
เดี๋ยว
เพราะหาตรงอีกไม่หมดอาสีแดงเอากระทบสีแดงมาดู
เดี๋ยว วันหลังนี่ต้องไปช่วยปลูกแล้ว
โอ้เชิญเลยค่ะ
<laughs> ไปช่วยปลูกอาจารย์เวียงนะครับนี่อู้
เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาลงเดี๋ยวจะโทรเรียกเนาะ
อู้ครับได้ได้นี่
จ้าเออเวลาลงเดี๋ยวจะโทรเรียกให้ไปไปดู
โทรเรียกได้เลยครับนี่ แล้วโทรเรียกก็ต้องบอกเลขด้วยนะ
ได้ได้ได้
<laughs> วันไหนได้เลขก็ต้องโทรเรียกมาช่วยปลูกกระเทียมหน่อย ให้คุ้มค่าคุ้มกับค่าเอาเลข อาจารย์นั่งกว่าจะได้เลขนี่ไม่ใช่ธรรมดา
โอ้เล่นเลย
โอ้โห เอาเลขจนเหนื่อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมดา
ไม่ใช่ธรรมดาเนาะ
อืมอาจารย์เล่นทำจริงๆค่ะทำก็ทำจริงๆให้เลขก็ให้เลขจริงๆ
ว่าไง โอ้นี่ครับ ดูก็ ไม่ใช่ธรรมดานี่ครับ ชีวิตอาจารย์นะครับอาจารย์เวียงนะครับ
ชีวิตอาจารย์โอโหดอดทนมาก
โอ้
สู้ชีวิตจริงๆเลยค่ะ
คุณคุณแม่สมบูรณ์ก็ไปถือศีลเกือบทุกวัน
ค่ะ
อ๋อถือศีลห้าหมอแม่วันธรรมดา
ศีลห้าค่ะวันธรรมดาศีลห้า
แต่ว่าวันไม่ธรรมดาวันพระ
วัน ไม่วันวันพระ
ศีลแปดศีลแปด
วันพระศีลแปดต้องไปนอนที่วัด
อืม
เอาไปแบ่งกันกินเด้อ
เลย
โอ้โห
นิด อ่ะเดี๋ยวนี้ นี่ปลูกได้ได้ร้อย
นะครับ นะ
ได้หลายร้อยกิโล
นี่แหละ
จ้า
แค่นี้เหรอมั้ย
จากแค่นี้แหละจะได้หลายร้อยกิโลเลยแหละ
โอ้โห
ก็ ไม่ไม่ใช่น้อยเพราะวันเดียวเราปลูกหาก็ก็ปลูกก็ได้เยอะด้วย
ปลูกห่างคืบสองคืบไหม
ค่ะเข้าเท่า
มันคืบหนึ่ง
คืบหนึ่ง
คืบหนึ่งละค่ะ
คืบตึงๆเลย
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 ครับประมาณ
นี่ขนาดนี้แหละขนาดนี้
อืมอ่ะกะ
นี่ขนาดนี้
สิบห้าสิบสี่ครับ
แค่นี้เม็ดหนึ่งนี่เม็ดหนึ่งนะ
สิบห้าสิบสี่เซน
เนี่ยเท่านี้แหละ
สิบห้าสิบสี่เซน
ครับ
ค่ะสิบห้าสิบสี่เซน
อ๋อคือมาตรงกับเลข สิบห้าสิบสี่เซน โอ้มี <laughs> สี่ห้าเนี่ย <laughs> นี่ครับเดินนะครับอาจารย์
อืม
อาจารย์ไม่มีอะไรฝากเนาะ
เวียงนะครับ โอ้โห
จะมีแค่นี้แหละของฝากอาจารย์
นะ ปู ปูปูเทพโทรมา
โอ้
โอ้โห โอ้เสียดายมากเลยนะให้ปูเทพเดี๋ยววันหน้าก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวไปหาปู
โอ้ โอ้ อะโหล
มาไปหาปูเทพไปอยู่
ปูเอ้ย มื่อนี้บุกไปตำหนักปูเลยเด้
นะดึงใส่ถ้ามันใจสองตัวแล้วเอาหนึ่งใส่ หนึ่งแล้วก็มีหก มีห้า แล้วก็มี สี่ มีแปด ครับห้าหลักต้องเข้าแน่นอน
อันนี้ห้าหลักนี่เองป่ะ
ครับครับครับห้าหลัก
โอ้นี่ห้าหลักของอาจารย์นะฮะเลขห้าหลัก
ครับห้าหลักดึงใส่
อื มหนึ่งแปด
มันใจสองตัวแล้วเอานี้ไปใส่เลย จับคู่กันใส่เลย มันก็เก้าสี่ใช่ไหม
ครับ
เก้าสี่เราก็จับพวกนี้ใส่ไง
อัน
อืม
อ่า
เขาหน่อยพา
มันจะเข้าตั้ง
ช่องอันนั้นไปหาปูไอ้
อืม
ขุมทรัพย์พญานาค
ไอ้คุณคุณจักรพญานาคค่ะ
มันจะเคยเข้าบ่อยช่วง
อืม
จาก
อยู่สามหลักเข้าบ่อยครับ
เขาเขาทำใช้ทำกันหน่อยอยู่วันศาสตร์น่ะนะ
อืม
สามหลักเนี่ยเข้าบ่อย
อื ม
เขาจะเห็นสำนักปูกันหน่อยโบคนฟัง
มันหมดที่แล้วมัน
ที่ไปที่มาเรียน
หนึ่งกับเจ็ดอยู่ติดติดกันเลย
เรียนเกิดก็เกิด
ครับ
หนึ่งเออ
ทีนี้เขาอยากเห็นก็เลย
หนึ่งอยู่นี่เจ็ดอยู่ข้างบนไงโอ้โหผมจับผิดเฉย
พ่อปูเขาก็ไปใส่มาก
จับผิดเฉยๆโอ้งั้นได้สามตัวเลย
ครับ ครับได้สามตัวเลย
แล้วไอ้อันนี้คืออาจารย์จับแล้วในที่ใส่เนี่ยคือจับยัง
โอ้ราศีอะไร
ครับจับแล้วครับจับแล้ว
กูไปราศีอะไร
โอ้อันนี้คือจับมาจากนู้นแล้ว
ครับครับจับมาแล้ว
มันพอแป๊บมันพอแป๊บเดียวแหละ
อืม
อันก็ไปสองรอบไปกู เออรอบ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 กลับมาหอดบ้านแคมแล้วลืมไปสาของ
นี่ โอ้โห นะครับ
มันจะมีห้าหลัก
ห้าหลักแค่นั้นเอง
ช่องหน้าของ
ครับครับห้าหลัก
ห้าหลักเข้าทุกงวด
ครับเข้าทุกงวดเลย
คุณทรัพย์พญานาคเขาลืมไป
อืม
สามตัวเนี่ยเข้า
สาไปที่นั่น
สามตัวเข้า
กลับไปนึกว่าจะที่ไป
ครับ
แต่ถ้าจะวิ่งเนี่ยอาจารย์เคยให้เคยให้เล็กวิ่งไหม
ขอปูสี ทีนี้ก็เลย
ไม่เคยให้เลย
จ่ายอยู่อยู่สำนักปู
ไม่เคยวิ่ง
ไม่
เป็น
แต่
เคยวิ่ง
หลายชั่วโมงอยู่
ห้าหลัก
ครับ
เป็นชั่วโมงอยู่
อืม อันนี้คือหลักอาจารย์เข้าทุกงวดจริงๆนะครับ
อยู่ในเตียงข้างนอกนั่นแหละห้องเตียงนั่งข้างล่างน่ะนะ
โอ้โหเนี่ยฮะ
บ่แม่นมากันหมดแล้วปูลงมากันหมดแล้ว จ้าอันนี้นี่โบโบโบโทนี่โบโบโทของ
โอ้สาธุสาธุอาจารย์เนี่ยอืม
พวกไอ้หน้าเขาขุมทรัพย์พญาอันเนี้ยเด็กขุมทรัพย์พญานาคอยู่นี่โทหาเลยนะ
นะ เต็มเต็มเลยนะเนี่ย
เออนี่นี่อยู่อยู่บ้านเขาหน่อยอยู่
ครับโอ้สาธุสาธุ ครับวันนี้ก็มาทานข้าวกับลูกสาวอาจารย์นะครับ โอ้ยทำกับข้าวเป็นแต่เสียบอยู่เนาะ อือ
สวัสดีเนอะนะสวัสดีเนอะก็ต้องไปทำอะไรสวัสดีเนอะ
อ๋อทำอะไรนะโอ้
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
รวมมิตรบ่กะเพรารวมมิตร
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ตรงมัน
ลูกสาวอาจารย์เบียงนะครับเนี่ย อืม
ต้มยำไข่ผัดกะเพรารวมมิตรค่ะ
ผัดกะเพรารวมมิตร
มามามาอยู่กับทีมแม่นั่งโต๊ะกับทีมนั่ง
อ่ะเรากินข้าวก่อนนะครับเนี่ย
เออก็ที่หัวนะไม่หนู เออแกะก็เอาอืม
ครับอ่าตัวเลขก็นี่แหละครับอาจารย์เวียงนะครับให้แล้วนะครับ
พี่เดี๋ยวเอา
ก็สรุปตัวเลขนะครับแล้วก็ค่อยทานข้าวไป
นี่นี่นี่ด้วยลูก
นะครับ
นี่ด้วยจ้าจานนะ
กินข้าวบ้านลูกสาวอาจารย์เวียงนะครับวันนี้
นี่แหละบ้านอาจารย์เวียง
บ้านอาจารย์เวียงด้วยไม่ใช่บ้านลูกสาวหรอกบ้านอาจารย์ไหนอาจารย์บ้านอาจารย์ตัวนี้เลยที่นอนแต่ก่อนนี่เลยบอก
เออไม่ใช่บ้านลูกสาวบ้าน บ้านอาจารย์ไม่ไม่แต่ไม่ได้นอนอยู่นี่ค่ะนอน
ครับ
อ๋อ
อยู่บ้านน้องสาว
บ้านน้องสาวอันนี้ให้
จะให้
จ้ะ
น้อง
ให้ลูก
อันนี้ให้ลูก
ให้ลูกสาวอยู่
อ๋อ
ครับ
แต่อาจารย์ไปอยู่กระท่อมแล้ว
อ่าอยู่เหมือนหลวงปู่สวงแล้วนี่
อยู่บนหลวงปู่สวงเลย
อาจารย์มีกระท่อมอยู่ที่นู่นที่สวน
อืม
ค่ะ
ต่อไปต้องจะสร้างกระท่อมไว้แล้ว
แล้วแต่
ปลูก
อันนั้นจะจะสร้างให้เนาะ
ปลูกกระเทียมเหมือนทุกวันนี้อะไรไม่ยากหรอกอยู่
สงบดีไหมครับอยู่ที่นู่นสงบดีนะ
อ่าสนุกดีวิวมันสวยด้วยตรงนั้นเนาะ
มีวิวสวยด้วยบรรยากาศโอ้
อยู่สวยเนาะ
เออมีน้ำด้วยโอ้โห
โห สวยมาก
บรรยากาศดีมากเลย
เออ เออ
อืม บรรยากาศมากๆเลยอาจารย์สวยมากๆเลยอืม
บรรยากาศสวยดีมากเลยตรงนู้นเนาะครับ อ่ะ
นี่แหละตรงนี้แหละที่บ้านอาจารย์เวียง
คาดว่างวดหน้านะครับเดี๋ยวจะตามอาจารย์อีกนะครับเนี่ย งวดนี้ก็อาจารย์ให้แค่นี้ ไม่ได้เยอะนะครับอ่ะ นะครับไม่ได้เยอะนะครับอืม
ชอบตัวไหน อ๋อโอ้ที่ว่ารถใช่ไหม
ขอขอดูเลขวิ่งอาจารย์หน่อยนะ
ดูเลขเลข
อืม
เราต้องเข้า
หลักเนาะ
เลขหลักอาจารย์ว่ามีเลขหลักให้แค่นี้นะดูเลขหลักก่อนนะครับอ่ะ
ตรงกันเนาะ
ขอดูเลขหลัก
เลขเลขหลักให้ให้หมดแล้วเนาะ
อ่ะอ่ะเลขหลัก
แต่แต่แต่ทุกงวดแต่ไม่เหมือนกันนะ
อืมเลขหลัก
นะค่ะแต่ไอ้อันนี้งวดนี้ อันนี้งวดนี้แล้วแต่เขาชอบใครจะดึงไปใส่เนาะ
ครับอืม
ค่ะอันนี้งวดนี้แล้วแต่ใครชอบเขาจะดึงไปใส่
อืมเลขหลัก
อ่านี่เลขหลัก
คือเป็นเป็นเป็นสูตรคำนวณเนาะมันก็เลยเป็นเลขหลักไปเลย
เลย
อันนี้ให้เป็นเป็นแนวทาง
อ่า ครับเป็นแนวทาง
อืมเป็นแนวทาง
เอ๊ะเลขหลักทำไมไปตรงหนึ่งสี่พอดีเนาะ <laughs> หนึ่งสี่เอาเนาะใช่ไหมนั่นนี่
จ้ะ
อืมเลขหลัก
เออเออเราตรงหนึ่งสี่
ก็มีหกแปดห้า ก็ที่จริงเลขก็ไม่ได้เยอะนะเลขหลักนะ
ไม่ไม่เยอะค่ะนั่นแหละแหละถ้าเราดึงไปใส่ได้ถ้าเรา
มีห้าตัว อืม
ดึงเป็นดึงถูกเนาะ
ถ้ามันใจสองตัวเอานี้ไปใส่
เอานี่ไปใส่เลย
โดนสามตัวแน่นอน
เป็นสามตัวแน่นอน
นี่เนี่ย ส่วนมากจะเอา ลงเอาใช้หน้าหรือหลังครับตัวนี้
ไหนฮะ
ใส่
เลขหลักส่วนมากจะเอาหน้าไว้หน้าหรือ
หน้าเลยครับ
เอาไว้หน้า
ที่ที่ที่เหมือน
หน้าเลย
โอ้เลขหลักก็คือเอาไปข้างหน้า
เหมือนกับว่า ห้าห้าเก้าสี่ห้าเก้าสี่ยังค่ะมันอยู่ตรงเลข
อืม
นี่หนูหนูชอบเลขหลักมากเลยนะ
ห้าอย่างนี้แหละค่ะ
นี่ไงเลขหลัก
เลขหลัก
เลขหลักจะ
อันอันนี้เป็นเลขหลักใช่ไหมคะ ที่ให้จับใส่สามตัว
ค่ะค่ะเป็นเลข
ครับครับ
นี่หนูชอบ
เลขหลักจับใส่นะครับผม
จับใส่
แปดสี่หนึ่งก็
หกแปดสี่หนึ่ง
เอ๊แปดสี่หนึ่งกับหก แล้วก็ห้าก็ชอบไม่เหมือนที่อาจารย์
นี่เลขหลักนี่เลขหลักอาจารย์
มันเคยเข้าไงมันเข้าทุกงวดเลย
ก็คือว่าให้จับใส่กับสามตัวนะ
ครับครับครับจับสามตัวใส่
อันนี้เลขอะไรคะ
เลขหลัก
เลขหลัก
เลข
เลขหลักเลขหน้า
จับใส่กับสามตัว
ครับเลขหน้าเลยครับ
ถ้าได้สามตัวก็เอาเลขหน้านี้ไปใส่
เออ
อืม
มันใจสองตัวแล้วเอาเลขนี้ไปใส่เลย
มีมีหมดเลย
มันจะเข้ากัน
อืม
ถ้ามันใจสองตัวค่ะดึงตัวไอ้หกหลังไปใส่เลย
ก็
มันจะมีห้าหลักมันจะเข้า
มันใจอันนี้กับอันนี้มากเลย
ตัวไหนตัวหนึ่งล่ะ มันเข้าแน่นอน
อ๋อสมมติเรา
มันเคยเข้าไง
ดึงไปใส่สามตัวบ่
อืม
ดึงไปใส่สามตัว
ครับดึงมาใส่สาม
มันเป็นเลขหลักเลขหน้า
อันอันนี้นะ
อืม
สมมติว่าเอา
จะแปดสี่หนึ่งหรือจะหนึ่งสี่แปดหรือว่าชอบเก้าสี่ก็เอาเลขตามนี้ไปใส่เนาะ
เออ
เลขหน้าเอาไป
อ๋อจับใส่เลยจับ
จับใส่
เออ
ใส่
ก็จับใส่ข้างหน้า
ถ้าเรามั่นใจเลขสองตัวอันไหนใช่ไหม
เอานี้ไปใส่ข้างหน้า
อืม
ครับใส่ข้างหน้าเลย
นี่นะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ
เลขหลักนะครับ
ถ้ามั่นใจเลขไหนนะคะก็จับใส่เลข สามตัวได้เลยนะคะ อุ้ยเลขสวยมากวันนี้ชอบมากชอบสุด
ไหนชอบตัวไหน
ๆชอบชอบหนึ่งสี่แล้วก็ ถ้าถ้าสามตัวจะเป็นหกหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่เลย
โอ้มาหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
คือคือสองตัวชอบหนึ่งสี่ส่วนตัวนะ
เลขอยู่ในนี้มาหมดเลยใช่ไหมเนี่ยที่ชอบ
ใช่ค่ะ
อืมแปดหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่
โมทนาบุญแล้วขอให้ถูกเนาะ
ห้าหนึ่งสี่
ค่ะ
ขอให้ถูก
ชอบหมดเพราะว่าตัวเองก็ฝันได้หนึ่งสี่
ฝันได้หนึ่งสี่อีก
ค่ะ
หนึ่งสี่ระวังล่างนะ
ระวังล่างเอา
อ๋อระวังล่างอาจารย์บอกว่า
อาจารย์ชอบล่างนะวันนี้
อาจารย์ชอบล่าง
โอ้ชอบล่างใช่ไหมคะ
ชอบล่าง
โอ้ อาจารย์ชอบล่างหนึ่งสี่ ไม่ต้องกลับ
ต้องกลับตรงไปเลยก็มี
ไม่ต้องกลับ
ตรงไปเลยอาจารย์เอาตรงไปเลยนะครับ
ค่ะ
ตรงไปแล้วก็ถึงเอง <laughs> ตรงไปเลยอย่างเดียว
ตรงเลยนะ
แล้วแต่ไปกลับไปบ้าง
แกตรงเลย
เอา
แล้วเนาะเพื่อมันพลาดอ่ะ
ไอ้ เรียกจะมือหนึ่งหกน่ะ
เออเหมือนหนึ่งหกวันไม่ต้องกลับโอ้โหมันออกหกหนึ่ง
ไม่ต้องกลับไม่ให้กลับเลยหนึ่งหกหงายท้องตึ้งเลย
เออ โอ้โห
อาจารย์เวียงบอกว่าให้ระวังหนึ่งสี่นะครับ สี่ล่าง
หนึ่งสี่อาจ
ระวังหนึ่งสี่ล่าง
ระวังหนึ่งสี่ด้วยครับ
อาจจะมาล่าง
ระวังหนึ่งสี่ถ้ามีลอตเตอรี่ก็จัดไปก่อนเด้อครับเนี่ย
จับเรียบร้อยแล้วค่ะ
จัดเรียบร้อยแล้วบ่
โอ้
ได้กี่ใบ
จัดเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหยังไม่ได้
ได้กี่ใบ
ได้ได้สองใบ
จัดเลยนะ
อ๋อได้
อืม
ค่ะเพราะว่าหมดก่อนมันไม่ค่อยมีหนึ่งสี่
สองใบ
ได้แต่หกหนึ่งสี่กับเก้าหนึ่งสี่
วันนี้ได้มาหลายอย่างนะครับไปได้ไปดูนาอาจารย์เวียงสวนอาจารย์เวียง
ใช่
อาจารย์เวียงพาไปหาปู่เทพด้วย อาจารย์เวียงพาพามาที่บ้านด้วยแล้วก็มาหาลูกสาวด้วยโอ้ครบวงจรวันนี้
บ้าน
วงจร
มา
แล้วก็
บ้านของอาจารย์เองเนาะ
ครบเลย
ค่ะ
แล้วก็มาฝาก หอมกระเทียมเนาะเรียกอะไรนะ
ฝากฝาก
หอมแดง
หอมหอมหอม
ฝากหอมแดงค่ะนี่
หอมแดง
หอมแดง
หอมแดงอาจารย์
อ๋อตรงนี้
หอม
อาจารย์ฝากนี่แหละนี่แหละ
บอกโอ้เยอะจังเลย
ของฝากอาจารย์นะ
ถุงใหญ่
ใหญ่เลย
อืมจ้ะ
เลยเนาะ
จาก
ขอบคุณอาจารย์มากครับผม
ยิ่งใหญ่เลยโอ้สวยมาก
สาธุสาธุ อันนี้อาจารย์ฝากนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ฝาก
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณมากนะคะ
อันนี้ก็
จ้า
คุณแม่
อันนี้ก็อาจารย์ฝากให้ไปแบ่งกันนะครับคุณผู้ชม
ให้ไปแบ่งกันค่ะ
ก็ใครที่ตัวใหญ่กับเพื่อนก็จะได้เยอะกับเพื่อนเอ้าไม่ใช่
งั้นตัวเล็กเพื่อนก็ได้
ตัวเล็กก็ได้น้อย
ใครตัวได้น้อยกับเพื่อน ตามสัดส่วนนะครับนี่
เออ เดี๋ยวนาดูก่อนเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนาปลูกหอมแดงก่อน
โอ้เนี่ย นี่ครับ
จ้า
กัดช่วงเก็บดอกอะมันน่าสนุกมากเลยเก็บไปเก็บดอกกินกัน
ผลงานเลยครับเนี่ยโอ้ย อันนี้เป็น เป็นพันด้วยนะ
อ๋อ
จะพัน
เป็นพัน
ครับหอมพันครับ
ค่ะพัน
สองพัน
สวยมากเลยค่ะ
ดอกหอม
โอ้สวย
สวยๆเลยหัว
เดี๋ยวแม่แกะให้ดูเลยนะ
โอ้โห
จะ หัวสวยมากเลยหัวใหญ่ๆ
อันนี้เอาไปทำพันธุ์ก็ได้นะคะ
อาจารย์
ทำพันก็ได้
ใช่ไหมคะ
ได้ได้
อาจารย์เวียงบอกว่าถ้าใครช่วยสร้างถนนเข้าวัดนี่จะแจกกระเทียม
กินก็ได้
จะเตะหอมแดง
จะแจกของแมงไปนะครับเอาไป
จ้ะ
พันเลยนะครับไปเป็นพันเลยนะวัน
ไอไอเป็นพันเลยเป็นพันเลย
เออ
กินก็ได้เนาะกินก็ได้
สวยมากหัว
นะ
เป็นพันธุ์ก็ได้
อืม
เป็นพันเลยนะครับเนี่ย
เป็นพันหอมแดงกินก็ได้ปลูก
โอ้
กินก็ได้เนี่ยเนี่ยโอ้
ก็ได้
ให้ไปเยอะเลยนะคะ
จ้ะ สวยมากมาก
อันนี้อันนี้แบ่งสีทุงแล้วบ่เนี่ยครับ
ยังเลยค่ะไปแบ่งเอาเองค่ะ
โอ้นึกว่าแบ่ง
ไป
ดูดูหัวคุณนาดูหัวหัวเท่ากับเขาซื้อมาจากตลาดมาขายนะหัวใหญ่มาก
อ๋อ โอ้นี่
อืม
โอ้โห
ทำหอมแดงได้ดีทีนี้
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราปลูกเขาตัดยังไงฮะตัด
สวยมาก ไอ้เขาเขาเขาแกะอย่างเงี้ยเขาปลูกเนี่ย
แกะแล้วก็อ๋อ
แกะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างนี้หัวห้นึ่งนี่หัวหนึ่ง
โอ แล้วก็จิ้มไปเลย
ขาจิ้มไปเลย
อ๋อไม่
ดึงอัน
หัวหนึ่ง
ต้องตัดไม่ต้องตัดตรงนี้ใช่ไหมคะ
นี้ออก ไม่ไม่เอาแค่นี้ค่ะแล้วก็
อืม
อ๋อ
ปลูกเลยห่างขนาดนี้แหละ
ครับ
อืม
แต่ถ้าเรากินตอนนี้ก็ป้องกันโควิดได้นะ
กินได้ค่ะกินได้
ป้องกันโควิดได้
โควิดได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะป้องกันโควิดได้
แก้โรคโควิด
ป้องกันโควิดได้ด้วย
จ้ะ
จ้า ได้ด้วยเลย
เรียกแก้ไข้หวัดไง
ไข้หวัดเนาะอาจารย์เนาะ
หัวสวยมากหัวใหญ่เท่ากับข้าวควายทุกวันนี้เลย
โอ้
จ้ะ
จ้ะ
สาธุสาธุเด้อเราต้อง
สาธุเนาะ
ทำมากี่หลังคะแม่ปลูกหอมกระเทียมนี่
ขอบคุณ นะครับ อ่ะต้องขอบคุณคุณแม่นะครับคุณแม่สมบูรณ์
ค่ะไอ้นี่เพิ่งเพิ่งถอนได้ประมาณเดือนกว่า
อาจารย์เวียงด้วย
เดือนกว่าเนาะ
เดือนกว่าค่ะเพิ่งถอนมาเดือนกว่าสองเดือน
ค่ะ
เดือนกว่าเนาะยังถึงสองเดือนดีเนาะ
จ้ะ
ฮะ
อืม
โอ้หัว
ผมติดใจแล้วเนี่ย
สวยมาก
เยอะมากเลย
ติดใจกระท่อมอาจารย์แล้วเนี่ย
วิวดีวิวสวยเนาะ
อ่ะ
สวยมีน้ำด้วยเนาะ
ไอ้นั่นไอ้ที่ไอ้นั่นที่สวนน่ะเป็น
แต่ชอบ
โอ้
วิวสวยมากเลยนะเดี๋ยวจะให้คนละล็อกละล็อกไปปลูกเล่น
โอ้โห
ไปปลูกก็ทำอยู่เวลานั้นแวะไปนอนเนาะ
ได้ได้เนาะ
ไม่ใช่ว่าไม่เอาสาวไปนอนเด้อไม่ใช่
โอ้ไม่เข้าคลิปแล้วเนี่ย โอ้
อ่า
อาจารย์ฝันว่าไงนะ
อาจารย์พันว่าได้เมียใหม่ไปนอน
ฝันว่าไงนะผมยัง อาจารย์ฝันว่ามีเด็กไปนอนด้วย
ครับ
โอ้มีเด็กไปนอนนำ
เออนอน
ภาษาลาว
เออสาวเล่านอนน้ำเอาเด็กใหม่มานอนน้ำ เอาผู้สาวเห็นไหม
เลขเลขที่ออกแล้ว โอ้โห โอ้วันนี้ได้อีหลีได้เนี่ยฝันว่าเด็กไปนอนนำ
อ่า
อาจารย์อายุเท่าไหร่นะคะ
หกสิบ
หกสิบท่วนบ่
หกสิบ คุณแม่ละค่ะคุณแม่
หกสิบถ้วนนะ
ห้าสิบเก้า
ห้าเก้ากับหกสิบ
เอ๊ะห้าสิบแปด
ห้าแปด
ห้าแปดห้า
ห้าแปดอ๋อ
จ้ะ
อาจารย์หกสิบ
อันหกสิบ
เจ็ด ครับอาจารย์หกสิบยังฝันว่ามีเด็กไปนอนนำเนาะ ผมอายุยังน้อยไม่เคยฝันจังที่จักเถื่ออะไรนะ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณอาจารย์มากเด้อขอบคุณมากครับสาธุสาธุครับอาจารย์สาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ